เชิญทุกท่านบูชาพระกราบพระรับศีลกันนะครับ อิมินา สักกาเรนะ พุทธังปูเชมิ อิมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมัง สังฆังนะมามิ ต่อไปอาราธนาศีลพร้อมกันสหปัญจศีลานิยาจามะเนนะสหปัญจศีลา
นะโมตัสสะภะคะวะโตภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอังคัจฉามิ
ธัมมัง
อังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัม
นาสังฆรัตเตนะมหาเสเนนะมาสุนาเอโตภะคะวะอะระหังสัมมาปุริสธัมมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธปะโอปะนะยิโกปัจจตังเวทิตาวาวิญโยอิติสุปฏิปายายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกปุริสโตกลาเอนายโยทักขินายาทิตัมมวิธินาจิตวะมุเนกมวิโยจิตสาอิโตตังญาณสาภวตุตังตังทาวันติโยจั ปันตเตปตากิเนภวตุสาปมังคลังรา
ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะเพื่อประโยชน์ ยามี จงได้ ก็ขอให้พ้นจากทุกข์
มาถวายเป็นสังฆทานแด่พระภิกษุสงฆ์ อันว่าสังฆทานนี้ได้แล้วย่อมตกถึงแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายและตามบรรดาที่มาถึง หลังจากพระภิกษุได้ทำภารกิจฉันภัตตาหารเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วอาหารจะได้มีเวรภัยเกิดชาติหนึ่งภพใดแล้วค่ะ
นักเรียนพร้อมนะครับพอดีท่านจะให้นักเรียนเป็นผู้ถวายเลยนะครับ นะครับนักเรียนยกขึ้นถวายพระคุณเจ้านะครับ สาธุ
พระองค์นั้นของเราจะหาไหน พระปัญญายิ่งฟ้านภาลัย พระการุณยิ่งใหญ่ดังสาครอยู่สั่งสอน อีกพระสงฆ์ทรงสิกขาสถาน
พลัญจะภิกขุนะมโนปะเทนังภวะตุสัพพมังคลาสติภวันตุตาภวตุสาสัพพทังคา นุภาเวนะสัทธาสติ อา วันตุเต
ภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ ครับไม่ไม่ได้เกี่ยวกับพระ ตักอาหารเชิญรับประทานในห้องแอร์ได้เลย นะครับ